เส้นอร่อยกว่าร้านลุงอีกนะโบเส้นแบบเขาลวกเส้นโคตรดีอะ
โอ้
ลูกชิ้นหมูปะ
โอ้
ลองเพื่อ
<laughs> กาแดง
อร่อยอร่อย เอา
แค่เดียว ผมเดียวก็
หมดแล้วปะกินไปสามคำ
งานทำงาน
ก็ถ้าอยากกินสองของห่อก็น่าจะโอเคอยู่
ฮะ
แต่บางปั๊บลูกนะ ลูกชิ้นโคตรดีอ่ะ
มีผู้ขิง
เอาเป็นว่าดีทุกอย่างเลยเพื่อนวัตถุดิบเขาดีมากอ่ะยี่สิบบาท
ดี
ให้สิบคะแนนเต็มเลยลองครั้งแรก
ดีพับ
คือพอเราใส่มะนาวไปปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำปลาไปติ๊กมันนึงไงอ่ะอร่อยมากมันออกหวานนิดๆด้วยมันไม่ไม่ได้หวานเยอะคือรสชาติแบบโอเคเลยอ่ะ กินไปประมาณสามคำใช่ไหมอันนี้อือกล้วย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  หืม เป็นไร เป็นอะไรครับ หนูไปเล่นตรงอื่นก่อนหนูไปเล่นตรงอื่นก่อน เอากิ๊บใส่เข้าไปในขวดน้ำ ก็เลยดุก็เลยมีเสียง
น้ำ โอ้ เอา
ของแง้มดูห่อนี้หน่อยปะ
นี่นี่
โบไม่กินถั่วงอกอ่ะ ให้ลูกชิ้น คือดีอ่ะเขาไม่ใช่ซื้อมาจากในตลาดนะลูกชิ้นเขาน่าจะหามาเอง หรือลูกชิ้นลูกสุดท้าย อืมชิ้นกุ้งเหรอ
กินกุ้งละ
อืมถ้าโบซื้อว่าสามห่อก็อิ่มนะห่อยี่สิบ
กิน กดเหนียว
โคตรดีไม่มีอติเลยสิบเต็มสิบลองครั้งแรกเยี่ยม
กดเหนียว กดเหนียวเนี่ย
ใครอยากกินลองดูได้เลยนะตลาดบูมบูมนะ
กีบ
หืมให้กี่คะแนน
กีบครับ
โคตรหน้าหมาไม่ได้กินนะสิบคะแนน
อืม ปวดแขน
อืมหมดแล้ว ขอดูห่อนี้หน่อยไหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกินอันนี้
นิ้วกู
เดี๋ยวรีบรีวิวกำลังดูหนังค้างไว้อยู่
เข้า เข้านิ้วกู
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูข้างในเป็นไงมา
เข้านิ้วกู
ไม่ใช่เหนียวหมูลูกอันนี้มันก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง อร่อยกว่าร้านประจำที่เรากินอีก นี่อันนี้ของ โอ้อันนี้ไม่มีพริกกูดูสวยเนาะ
กูกูฮะ
เออเนี่ยยี่สิบบาทดูเพื่อน
กู
วัตถุดิบดีทุกอย่างเลยอะอย่างกับแบบร้านแบบ ร้านแพงๆแบบมาย่ออะเอออร่อยมาก ไม่มีอ๋ออันนี้ไม่มีไม่มีพริกกับไม่มีถั่วงอกใช่ไหม เนี่ยลูกชิ้นกุ้งโคตรดีอะไม่ใช่ลูกชิ้นที่ตลาดที่เราเคยกินแน่นอน
กิน
สนใจไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บดีกว่าเอาไว้ให้เขากิน ก็เดี๋ยวไว้วันหลังให้เขาซื้อมาเนี่ย
Oh no!
มันอร่อยคนละแบบอะร้านลุงก็อร่อยนะ ร้านลุงก็ขายบะหมี่อยู่อะที่เราซื้อประจำร้าน ต้าหมิงอะเอ้ยไม่ใช่ตระกูลบะหมี่ตระกูลหยาง
Oh no, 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 no,
แต่อันนี้เป็น ร้าน โอ้ยอันนี้เป็นร้านใหม่เลย
no.
ให้สิบเต็ม